ครับ เราก็มาเราเข้าสู่เดือน
พฤษภาใช่
พฤษภาแล้วนะครับมาดูเอฟเฟกต์ที่เขาชอบเรียกกันนะ Sell in May and go away นะครับแต่ถ้า
อันนี้ใช้มาเป็นหลายสิบปีเลยนะ
ใช่ครับ จริงๆ ถ้าเป็นชื่อเต็มเนี่ย คนพวกฝรั่งเนี่ยก็จะเติมอีกแบบ Come back on Saint Leger's Day นะครับ ก็จะเป็นวันที่เป็นเทศกาลแข่งม้าในในอังกฤษนะครับผม ก็เหมือนว่าขายตอนเดือนห้าเนี่ย เพราะว่าผลตอบแทนเดือนห้ามันมักจะแย่นะครับเราไปซื้อช่วงปลายปี
อืม
ซึ่งโดยสถิติจริงๆ ผมไปดูสถิติมาแล้ว ช่วงปลายปีหุ้นมันก็ perform ดีจริงๆนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Sell in May and go away นะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงว่าโดยสถิติเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าดูย้อน ยี่สิบ ปีเนี่ยผมเอามาทั่วโลกเลยนะฮะ ตัวของ S and P ห้าร้อย ซ้ายสุดเนี่ย คือก็ให้ผลตอบแทนบวกๆอยู่นะพี่มนต์แต่ว่าบวกน้อยนะเทียบกับเดือนอื่น
อืม
เพราะเดือนอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะบวกค่อนข้างเยอะนะครับ ผลตอบแทนเฉลี่ยของหุ้นสหรัฐมันค่อนข้างดี แต่ก็มันก็จริงๆนะว่ามันบวกน้อย แต่ว่าโอกาสบวกเนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ก็คือ ยี่สิบ ปีย้อนหลังที่ผมดูเฉลี่ยเนี่ยมันบวกเข้าไปตั้ง สิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี แต่มา apply กับหุ้นไทยนิดหนึ่ง หุ้นไทยนี่จะอยู่ช่วงขวาๆของกราฟแล้วนะครับ ตัวของเซตอัน อัน อันที่สามจากขวาสุดนะครับ ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยติดลบ
อืม
ก็ลบประมาณสัก ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ่อ โอกาสให้ผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คิดว่ามันก็มี เอฟเฟกต์ Sell in May จริงๆนะครับ ส่วนหุ้นจีนนี่หนักกว่านะ หุ้นจีนยิงลบเยอะสุดโดยเฉพาะ Hang Seng นะครับก็จะลบประมาณสักเกือบ
อืม
หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถามว่ามี เอฟเฟกต์ไหม ผมก็คิดว่าก็มีจริงๆแหละในเชิงสถิตินะครับ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่มันอาจจะทำให้ปีนี้ไม่เหมือนปีอื่นๆครับพี่มนต์
อืม
เพราะว่าถ้าไปย้อนดูเนี่ย ยี่สิบ ปีเหมือนกันนะฮะ ดอลลาร์เนี่ยมันมักจะแข็งเดือนนี้เหมือนกัน แข็งค่อนข้างมากด้วยครับ
อืม
แข็งประมาณสักเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดอลลาร์แข็งเนี่ย สกุลเงินฝั่งเอเชียก็มักจะอ่อนนะครับอย่างถ้ามาดูเทียบกับของไทยบาทนะเราก็จะอ่อนประมาณสัก
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอๆกันเหมือนกันโดยเฉลี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะกดดัน fund flow
ใช่
แล้วไปดูจริงๆผมไปย้อนดู fund flow ด้วย fund flow มันก็จะมักจะออกด้วยเดือนนี้นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าปีนี้เนี่ยดอลลาร์อ่อน
อืม
ดอลลาร์อ่อนนะครับ บาทค่อนข้างแข็ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงข้ามกันก็ได้ตัวของ fund flow อาจจะไม่ได้ออกขนาดนั้นนะครับรวมถึงหุ้นไทยลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว
อืม ใช่
เราลงมา สอง ปีติด ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่
อืม
ซึ่งจำได้เลยตอนปลาย ตอนประมาณกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เราบอกหุ้นไม่น่าจะปิดลบ สอง ปีติดนะ เพราะโอกาสเกิดมันน้อยมากนะ แต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
แต่มันก็คือถือว่าลบนิดเดียว
ครับ แต่ลบ สาม ปีติดเนี่ย โดยสถิติยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็เลยลุ้นว่าอ่ะ
ใช่
ปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกิด Sell in May ใน ในตลาดหุ้นไทย
คือมัน คือ สาม ปีติดเนี่ยมันต้องมีวิกฤตแบบจริงจังของโลกเลยนะ ไม่ใช่ของเรา
ใช่ครับ
<chuckles> แล้วก็
ก็เคยเกิดนะ สาม ปีติดช่วงต้มยำกุ้งครับ
อืม ใช่ แต่ว่าจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ Sell in May มันเป็นเรื่องของปันผลด้วยในส่วนหนึ่งเพราะว่าก็ฤดูปันผลจะเป็นเดือน
อืม
สี่ เดือน ห้า เป็นส่วนใหญ่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะจบประมาณสักเนี่ยกลาง ๆ เดือนพฤษภา
อืม
ก็เลยเป็น เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตัวปัจจัยของตลาดเนี่ยมันก็เป็นติดลบอยู่นะครับ
ครับ อืม
แล้วพอมาเจอแบบพอ Dividend เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องเอาเงิน ถ้าเป็นต่างชาติเขาก็จะเอาเงินออก การได้ปันผลมันก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ภาพรวมๆตลาดเลยดูไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ พูดถึงปันผลเนี่ย ตลาดหุ้นไทยก็จะปันผลเยอะกว่าอเมริกาด้วย เพราะหุ้นอเมริกานี่ปันผล
อาใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือหรูแล้วนะ
ใช่
ของหุ้นไทยนี่ สามสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าโดยเฉลี่ยทั้งตลาดนะ
เดี๋ยวนี้น่าจะเลข ห้า แล้ว <chuckles> รู้สูงขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆ แล้ว
ก็เลย ก็เลยส่วนหนึ่งเอฟเฟกต์ปันผลด้วยเลยทำให้พอ
อืม
เอ็กซ์ ดี ปุ๊บ มันก็เลยดัชนีมันเลยลงนะครับ
ใช่
ก็เป็นตรงนั้นอันหนึ่ง แต่ผมคิดว่า เอ่อ ไม่ได้ bearish กับตลาดหุ้นไทยขนาดนั้นนะครับ
อืม
ใน ในเดือนพฤษภา ก็คิดว่าปีนี้คงไม่ต้องไปดู เอ่อ May effect เท่าไรของเดือนพฤษภา
อืม มีหลายอย่างที่ไม่เหมือน เดิม
ใช่ครับ ปีนี้ไม่เหมือนเดิมครับ